ไม่รู้เป็นอะไร
คุณผู้ชมครับปกติแล้วทุกๆเกมการแข่งขันของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะเราก็จะเห็นภาพที่ชินตาเป็นประจำนั่นก็คือเหล่าดาราศิลปินที่เข้ามาสนใจเกมการแข่งขันในสนามนะครับแต่เมื่อวันที่เมืองทองเจอกับ BEC เทโรนะครับคุณผู้ชมหลังเกมผมพบกับน้องออนออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับซุปเปอร์สตาร์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราเดินทางเข้ามาในสนามด้วยล่ะครับแหมแล้วพอสอบถามทราบข่าวนะฮะว่าวันนี้เป็นวันว่างของการฝึกซ้อมทีมชาติไทย แล้วก็เลยเดินทางมาที่สนาม SCG เมืองทองยูไนเต็ดเพื่อมาดู SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแข่งขันที่สำคัญเขาชื่นชอบเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาอยู่ด้วยล่ะครับและวันนั้นนะฮะเจ้ามุ้ยก็สามารถยิงได้2ประตูจบเกมการแข่งขันนะครับน้องออนก็เลยขออนุญาตคุณแม่และสตาฟโค้ชเมืองทองของเราเข้ามาเพื่อแชะรูปกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับแหมน่ารักจริงๆเลยล่ะครับ
วันนี้เจอซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลของเมืองไทยของเราวันนี้ทำไมถึงมาสนามได้
ก็วันนี้พอดีพักด้วยค่ะเป็นวันพักด้วยแล้วก็ถือโอกาสว่ามีน้องบอกว่าเมืองทองเตะด้วยก็เลยมากับน้องด้วยค่ะใช่
เขาชวนแค่นี้ทำไมถึงตัดสินใจมาดู
ก็อยากจะมาดูอยากจะมาสัมผัสสนามฟุตบอลบ้างค่ะเพราะว่าก็ยอมรับว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งคะที่หนูมาดูฟุตบอลไทยแลนด์ลีกอะไรพวกอย่างเงี้ยพวกแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนูไม่เคยไปดูเลยในประเทศเพราะว่าหาเวลาก็ยากอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยเหมือนกับมันเหมาะพอดีอะค่ะวันพักแล้วก็เขาเตะอยู่ใกล้ๆด้วยก็เลยมาค่ะ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับตอนแรกเลยพอเข้ามาถึงคนเต็ม
โอ้โฮหนูก็ภูมิใจแทนนักฟุตบอลนะคะเพราะว่าก็แฟนคลับของเมืองทองก็เยอะมากเต็มสนามเลยอะค่ะก็ดีใจก็อยากให้แฟนคลับวอลเลย์บอลเยอะๆอย่างงี้บ้างค่ะทั้งๆที่แบบว่าก็เยอะอยู่แล้วนะคะแต่ก็อยากให้ติดตามเยอะมากขึ้นเหมือนกัน
ณตอนนี้ก็คือมายืนรอธีรศิลป์แดงดาอยากถ่ายรูปคู่
อยาก <chuckles>
ทำไมถึงอยากถ่ายกับธีรศิลป์
ก็เขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของฟุตบอลนี่คะเราก็ไหนๆมาดูมาชมมาเชียร์เขาแล้วก็อยากจะถ่ายรูปสักครั้งหนึ่งก็เขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์หาเวลาที่จะถ่ายรูปยากเหมือนกันวันนี้ได้โอกาสก็เลยอยากจะถ่ายรูปคู่
แล้วก็ยิง2ลูกด้วย
ใช่ค่ะเก่งเก่งอะค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาเชียร์คนอื่นบ้างนะ
ใช่ <laughs> ถ้าเห็นคนอื่นมาเชียร์เราแล้วเราก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นแฟนคลับคนอื่นดูบ้างว่าจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายจะฝากอะไรถึงกองเชียร์วอลเลย์บอลแล้วก็กองเชียร์ฟุตบอลนะฮะอย่างทุกวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันเนาะในการที่ทุกคนหันมาเชียร์กีฬาห่างไกลยาเสพติดนะ
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากกองเชียร์ทุกคนละค่ะพี่น้องทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเชียร์วอลเลย์บอลหรือว่าฟุตบอลค่ะหนูคิดว่าทุกคนทำหน้าที่แล้วก็เล่นกีฬาอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็อยากให้กองเชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดนะคะพวกเราก็ลงสนามทุกครั้งก็จะเต็มที่ในทุกๆแมตช์นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งฟุตบอลไทยแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะคะ
กองเชียร์เมืองทองก็ไปเชียร์วอลเลย์บอลได้
ขอบคุณมาก ได้ใช่ค่ะไปเชียร์ได้นะคะเพราะว่าวอลเลย์บอลก็มี มีตบอยู่ในกรุงเทพเยอะเหมือนกันค่ะหลายแมตช์เหมือนกันก็อยากให้กองเชียร์เมืองทองนะคะ ไปติดตามชมวอลเลย์บอลบ้างนะคะ ก็อยากเห็นนะคะว่าเอ้ยผมเป็นเมืองไปเป็นแฟนคลับเมืองทองฟุตบอลนะคะ วันนี้มาเชียร์วอลเลย์อะไรเงี้ยก็อยากเห็นอย่างนี้บ้างค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เคอะเขินๆกันไปนะครับซูเปอร์สตาร์ทั้งคู่เคยแต่มีคนอื่นเชียร์นะครับแต่วันนี้ออนอุมาก็กลับมาเชียร์ธีรศิลป์แดงดานะฮะที่สำคัญเวลามีน้อยครับเพราะฉะนั้นมาแล้วต้องเอารูปคู่กับธีรศิลป์แดงดากลับไปให้ได้นะฮะก็หวังว่าสาวกกิเลนผยองของเราถ้าเกิดใครว่างๆว่างเว้นจากการเชียร์ฟุตบอลแล้วใครที่สนใจวอลเลย์บอลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับเวลาที่พวกเขาทำการแข่งขันก็น้องออนฝากบอกมานะฮะว่าอิจฉานักเตะเมืองทองมากๆมีกองเชียร์เชียร์ล้นสนามสักขนาดนี้ถ้าเกิดได้ บรรยากาศแบบนี้ไปเชียร์วอลเลย์บอลจะเยี่ยมมากเลยล่ะครับแต่จริงๆแล้ววอลเลย์บอลเนี่ยคนดูก็เยอะเหมือนกันนะครับน้องออนก็นี่แหละครับคือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะที่เก็บตกจากบรรยากาศหลังเกมการแข่งขัน SCG Muangthong United กับทีม BC เทโร ที่ผมนำมาฝากสาวกกิเลนผยองครับ
นะนะนะเพราะฉัน กลัวกลัวจะคิดไปคนเดียว